มาแล้วมาแล้วเสียงแก้วๆตามซื้อออนไลน์มื้อนี้บ่าวปุ้ยมีส้มมาขายมีทั้งแบบตอนมีทั้งแบบฝักไผอยากได้ฟ้าวทักกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เฮียอู้ยส้มต่อนครับ อู้ฟินตำกระไร หักโปะใส่บักพริกครับ
พี่น้องว่ากินื
อ ม ผู้ใดบ่กินเนื้อกินแหนมก็ได้ครับแหนมหมู
แม่น
อือ ออกสีส้มๆจักหน่อยเนี่ยจวดเลย สวัสดีครับมิตรแดนแฟนติกุนฮอดสู้ขุสุคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาแล้วมาแล้วเสียงแก้วๆตามซื้อออนไลน์มื้อนี้บ่าวปุ้ยมีส้มมาขายมีทั้งแบบตอนมีทั้งแบบฝักไผอยากได้ฟ้าวทักกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับส้มต่อนครับพี่น้องของบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับส่วนตอนพร้อมแหนมหมูกระปุกใหญ่กระปุกงามๆครับพี่น้องวันนี้
แซ่บพร้อม
มามาอย่าเอ่ยอย่าอายสู้ขุสุคนครับ
อันนี้อันนี้แบบตอน แบบตอน
เฮ็ด
ตอนกับตอนพอดีนี่
เฮ็ดกับข้าวก็ได้พี่น้องเฮ็ดกับแกล้มยังดีเลยพี่น้องเด้อส้มต่อนครับ
แบบฟักก็มีจ้ะแบบ
แม่นมีทั้งตอนมีทั้งฝักครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ฟ้าวทักกันเข้ามาได้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเด้อจ้ะ
แม่นครับพี่น้องเพียงว่าสนใจพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมมากๆ
ออกสู่ตลาดแล้วพี่น้องสนับสนุนเด้อพี่น้องครับ
พร้อมมากๆสนใจสนใจสนใจนะเด้อพี่น้องเอา
มาครับอันนี้จะเป็นแหนมหมูครับพี่น้องแหนมหมูครับกระปุกใหญ่กระปุกงามๆครับไปให้ไปหน้าพกพาสะดวกครับผู้ว่าโพดฟ้าวไปตัดอ้อยฟ้าวไปลงปั้นใส่ถุงผ้ากินน้ำทางก็ได้พี่น้องเอ้ย จัดไป มายกแรกแหกมันครับพี่น้องไม่ต้องบอกเรายายห่างพี่น้องซีลืมเติมต่ำกันขอมาอาจารย์นักดนตรีบ้านเนี่ยเอ้ย แหนมหมูครับอ่ะบังสนุกครับพี่น้อง อันนี้ส้มต่อนครับเขาสิเปิดส้มต่อนพี่น้องมาเนี่ย
เอาว่างไว้
นี่ครับส้มต่อนครับเปิดออกมามันจะมีกระเทียมครับลูกโดดเด้อพี่น้องแถมให้ไปน้ำครับถ้าผู้ใดอยากกินรสเผ็ดดับข้าวมีกระเทียมแถมให้พร้อมครับ อ่ะเอาตัวนี้คัดออกก่อนมันเคี่ยง
เอาเทเลยเทเลยบ่เคียงดอก
ที่อะไรบ่ โดดครับพี่น้อง อ่ายกเรียกแห่งมันครับกระเทียมมาก่อนพี่น้องครับตามติดๆด้วยโอ้ยเนื้อแดงๆ
ขนาดสามร้อยกรัมเด้อพี่น้อง
เนื้อแดงๆครับพี่น้องโอ
สนใจก็
้ ส้มต่อนนะพี่น้องนี่ส้มต่อนก่อน
หรือสิอยากสอบถามสักก่อนก็ได้
อืม แม่นครับ
ถ้าเขามาสอบถามได้
จัดเอาเด้อ
สอบถามแล้วก็ซื้อจ้ะ
ผู้ใด ผู้ใดว่าอยากได้บ้านเนี่ยพี่น้องบ่ผิดหวังครับ
มาแล้วเด้อ
มาแล้วเด้อพี่น้องบ้านเนี่ย
ผู้ใดว่าเออเฮ็ดส้มขายแหน่
แม่นครับค่าไปขายข้าวเจ้าลงทุนอยู่พี่น้องเลย อีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้ตัวเด้
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดมาจั่งใดล่ะบ่าวปุ้ย
แม่นนี่ครับโอ้ยหอมห่วยพี่น้องเอ้ย
หอมคักเอาออกหมดโลด
ออกมาเลยติ
มันจะสิได้ ได้หลายส่ำใด
เอาสั่นออกมา
บัด
กอกจุ่มคุมเลยพี่น้อง
เจ้าก็เอานั่นออก
ถือว่าหลายคัก
มันแน่นเนาะ
แต่เนื้อครับพี่น้องสามร้อยกรัมครับแต่เนื้อบ่รวมกับปลูกได้อพี่น้องเด้อ
ตำลง เอามันหยังอยากเฮ็ดส้มติ
โอ้ เจ๊สมทั้งพี่หัวห้องทั้งคุณพี่น้องเลย
โอ้โห อ่ะ
มาถ้าพี่สอมเซลแหนม
เอาไปใส่อั่น ข้าวคั่วหัวหอมได้
แม่ใส่พริกผงก็ยังได้ครับพี่น้องไปให้ไปหน้า เพิ่น เฮ็ดสมงัวห้องครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เป็นแหนมหมูครับ หนังหน่อยๆครับพี่น้องเนื้อได้หลายเน้นคุณภาพอย่างเดียวครับ โบบะออกมา หุ่นโอ้ยเนื้ออัน งามๆครับอันหนังเด้งๆนุ่มๆบ่มี ใส่สารอัน หยังก็เพิ่นว่า
พี่น้องเอาไปลองโลดบ่าวปุ้ยโฆษณาหลายโพด
แม่น
<laughs> พี่น้องสั่งไปลองเบิ่งโลดสิว่าอั่น
ธรรมชาติล้วนๆครับมาปิดฝาไว้
ข้อยก็ตำลงจนว่าอันนี้ก็ขนาดส่ำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย เห็ดแกนพูด นี่เรายังเป็นไง
เอ้าก็เฮ็ดจั่งซี้ตั่วเราก็เฮ็ดเอาคุณภาพเนาะ
มาพี่น้องครับยกแรงแห่งหวานครับสีมาลืมเติมตำของเขามาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวค่อยจ้ำกันเด้อ
จำให้เพิ่นนำเด้อ
ตอน
อ้าว
ตอนก็เฮ็ดตอนพอดีคำอยู่เด้อพี่น้องบ่เฮ็ดตอนใหญ่เกินไปบ่เฮ็ดตอนน้อยเกินไป
ยกแรงแหกมันครับก็ให้ ก็ให้
อ้ายลูกหลาน
เฮ็ดสมมาขายก็ให้ขายขายก็ให้อีพ่ออีแม่สนับสนุนลูกหลานเด้อ
แห้งปังปัง
มาพี่น้องครับ ชันน่ะหิวข้าวแห้ง เหี่ยอู้ยสมตอนครับ อู้สีต่ำกระไร หักโปะใส่บักพีครับอาปากผมกว้างเงยขึ้นทั้งฟ้า
พี่น้อง พี่น้องบ่เห็น
อื ม
ของพี่ข้อยเก็บมาอยู่ค่ะ
อืมสมพอดี
หึ
เด้อ อืม
อืม อืม ครับ
เนื้อนิ่มๆครับ
มันพลอยอย่าว่านิ่ม
อืม แหนมหมูครับลองทั้งสองอันเลยพี่น้อง พูดได้ไปกินเนื้อกินแหนมก็ได้ครับแหนมหมู
แม่น
อือ
เอาคนมันบ่อยากกินเนื้อ
อือหือ กรอบคอนะ
อืม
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 ยังเสียบแล้วยังคนขิงลูกอยู่
กินบักพริกสะอึก มันเผ็ด
อืม
ต้นหอมมาให้ข้อย
ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวอย่าเพิ่งใส่ตู้เย็นครับ <coughs> ความสมมันจะออกมาเรื่อยๆครับถ้าผู้ใดมักพอดี
บ่ต้องเปรี้ยวอะ
แม่นใส่ตู้เย็นไว้ครับ
เขาพูด ก็แล้วแต่ผู้มัก
ถ้าเรากินบ่หมดเราก็ปิดฝาไปกินมื้อรุ่นก็ได้
คั้นแล้วส่งเลยเด้พี่น้อง
แม่นครับ
เราส่งรถเย็นจ้ะ
แม่น
เราส่งห้องเย็น
บ่แม่นรสแจ่วน้ำแข็งเด้อพี่น้อง ฮึ
รถส่งน้ำแข็งไง
แม่น ฮึ หืม
แซ่บคัก
อ่าลมๆยังมีเนาะ
แซ่บคักแซ่บแน่ แมงวันน่ะ ทำหน้าที่มันละ แหนม หนังหนังแบบนุ่มกรุบกรุบ
อื้อหือ นัวใส่กัน
เนื้อกระเตเนื้อส่วนสะโพกเนี่ยพี่น้อง แหนมไหม มันมีมัน
เออ สายกับแกล้มบ่ต้องห่วงครับพี่น้องออกสีส้มๆจักหน่อยเนี่ยจวดเลย
กินบ่หมดปิดฝาใส่ตู้เย็นก็ได้พี่น้อง
แม่น
คันไปฮอดพี่น้องบ่ทันได้ต้มกะ พี่น้องก็เอาไว้ข้างนอกก่อนให้มันส้มก่อน จั่งเอาเข้าตู้เย็นก็คือเข้าตู้เย็นปั๊บมันสิคงความส้ม
แม่น
อยู่หม้องหั้นเลยเดะ กะส้มส่ำนี้อื้อข้อยว่าพอดีแล้วจั่งซี้แหม
อืม
ก็คือเอาเข้าตู้เย็น
ถ้าพี่น้องไปไร่ไปนาตั้งตากแดดไว้นี่บูดเด้อพี่น้องเด้อ อีหลี
ตากแดดเนาะเว้าเรื่องตากแดดเนาะแต่คนไปตากคนยังบูด
แม่น ลืมเอาเข้าห่มฟ้าวไปตัด อ้อยฟ้าวไปลกมันจั่งซี้ ตั้งตากแดดไว้ก็น่า ให้มันเป็นเร็วสิว่า
อืม ก็ตั้งไว้ธรรมดาเราล่ะอุณหภูมิปกติ
แม่น
แต่ว่ามันสิส้มไปคัก แหนมก็คือกัน มันบ่หมดปิดฝา
แม่น กินมันแล้ว กระปุกอย่าเพิ่งถิ้มอย่าเพิ่งถิ้มใส่ข้าวคั่วใส่พริกผง ใส่บองปลาแดกใส่ถุงผ้าออกไปนาก็ได้ครับ
ใส่ไปซื่อๆบ่มีหยัง
แม่น โอ้ มันเป็นอันหนังอันเด้งๆอันบ่ยอมแล่นเข้าคำเขาอยู่
บ่ใส่ดินประสิวเด้พี่น้องแต่พอมันเป็นสีนี่
อืม
แบบธรรมชาติ
บ้านเราครับ
เฮ็ดสะอาดเด้อพี่น้องเด้อใส่หมดซุแนว
<coughs> ห่วยไม่จะว่าซั่น
เอาใส่หมวกใส่
เออ
ผ้าปิดจมูกใส่ผ้ากันเปื้อนใส่ถุงมือถุงเท้า
แต่งัวเพิ่นเอามาเฮ็ดเพิ่น
กางมุ้งอย่างดี
แต่งัวเพิ่นมาเฮ็ดก็คุมให้งัวใส่หมวกอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นได้บางแท้
เอาให้งัวสะอาดเนาะ
กระปุกหนึ่งมันได้หลายส่ำใดเรากินสองคนยังบ่หมด
เราก็กินได้แค่อิ่มแหล้วพี่น้องเอ้ย
ก็จั่งว่าล่ะมันหลายแหม
แม่น
นี่แหม
สามสิบ สามร้อยกรัมพู้นเนาะ
จัดไปแหมเนี่ยแซ่บผู้ใดอยากปิ้งก็ปิ้งได้
ถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็ห่อใส่ตองพี่น้อง
ว่าเอาห่อตอง
หมกหอมหมกสีหอมสีส้มพอน้ำย่อยออกจากตองพี่น้องสุกเท่าก็ได้แซ่บยามมันสุกคักมันหยาบถูกไฟ
ตัวเจ้าของได้บ่
อันใด
มันบ่มีไฟมาเฮ็ดเอาได้ดังไฟ
พันดีๆใส่ท่อรถแล้วครับว่า <laughs> สตาร์ทรถเร่งให้แรงใส่ท่อรถมอไซค์หน่อยเฮ็ดเฮ็ดมาเนาะ
ใส่กระเทียมบ่พอบ่สะใจ
อืมมันไปหน้ามันก็ต้องมีต่อไฟอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเพิ่นบ่ไปนาเด้เขาเฮ็ดเพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย
กำลังสบายครับพี่น้องกินในคอนโดกินในห้องใส่กระปุกเปิดกว่ากะง่ายเลย
บ่แม่นไปแต่ไร่แต่นาเด้ไปได้หมดพกไปได้หมด
อยู่ในห้องในหยังมีตู้อบพอดีครับแกะออกใส่อบใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอืม
โอ้ยเนาะพี่น้องแซ่บครับ
หอมไหม
อื่นสะอ่อนคัก
ทบๆดู
แถมหมกพริกไปสุกกระปุกเลยพี่น้อง
บอกพ่อกับพี่น้องก็ซื้อตื้มแล้วครับจักขีดสองขีดผู้มากินเผ็ดก็ไปกินกับอีก
จั่งเสียปั๊มนี่เนาะ
แม่นเยี่ยม
มันก็เสียปั๊มมากินส้ม
อืม
พี่ก็พอได้กินอยู่ปัจจุบันเนี้ย
หาอยากก็ฉีดน่ะไปว่าเลยติ
อืมส้มต่อน
ซุมื้อนี้เขามีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ย
ส้มฟักก็มีเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เปิดกินแต่ส้มต่อนน่ะแซ่บเพื่อน
นำ
อืม อืม วันก็ได้เนาะ
หม้องใดก็มีเบิดนั่นแหล้ว อื้อหืออืมคักแน่พี่น้องเอ้ย
ต้มเอา เป็นกับแกล้มคือสิคักเนาะ
รวย ใส่บักซองทรายเข้าไปครับ
สิว่าเอ้ามันเจ้าคือโฆษณาคักแท้ ข่อยลองมึงกันนะ
แม่น
เอาเป็นลองพี่น้อง
จักที่หาปุกก็ได้พี่น้อง
อย่าให้บ่าวปุ้ยตัวได้ เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้าบ่าวปุ้ยโลด
คือกันกับหน้าเฮ็ดพอ คนไปเรียนแล้วกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย
เรากินก็แซ่บ ส้มก็แซ่บ เราว่าเมียเราเฮ็ดแนวกินแซ่บ
กระเทียม
รักษาไว้ดีๆก่อนเจ้า วันนี้ไปคั้นส้มผู้อื่นนะ
เนาะ
อยู่นำกันนี่ล่ะ ยามทุกข์ก็ทุกข์นำกัน
อืม
ยามมีก็มีนำกันแล้วยามใดสิมี
อย่าแต่ว่ายามมันก็สบายยามทุกข์ตัวเว้ย
ซั่นล่ะ บ่ยามเราทุกข์เราก็ทุกข์นำกันเดะ เราต้องจับมือกัน
โอ้ย เอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอยู่รอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักกับพี่น้องฝากอีพ่ออีแม่ยาเอ่ยอายสุขุสุขคนในเด้อครับพี่น้องมาแล้วเด้อครับส่งกระปุกมีทั้งแบบฝักมีทั้งแบบซอยครับแหนมหมูก็มีครับพี่น้องมื้อนี้ บรรจุ ขวดงามๆครับพี่น้องสามร้อยกรัมครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับฝากสนับสนุนนำเด้อพี่น้องครับส้มต่อนบ่าวปุ้ยจุผักจัดไป